ทุบๆรอบนี้แหละ รู้กัน
My dormant resolve will awaken to aid you.
ปึ๊บ เอาไปเลยทีนึง เอาอีกทีนึง โอ้โห วนมาทางนี้ได้ไงเนี่ย วนมาทางนี้ได้ยังไง ไปแล้ว เมยมุมนี้ไม่ได้ อืม ตีหลังหน่อย นั่นน่ะ เอ้ย ขอหลังทีนึง ปุ๊บหลบ หลบ หลบ กาด ตีสวน กาด กาดกาด หลบ ตีหลัง หลบ กาด เอ้ย หลบ ตีหลังไม่โดนหลัง หลบ กินเลือดก่อนกรึบกรึบ ตีหลัง2 3 4ตามทีนึง2 3 4เรียบร้อย เรียบร้อย เอ็มชูดละงานนี้1 2เฮ้ย หลบโอ้ยเกลือยา1 2 3สั่นแขน อุ้ยหลังเรื่องแสงเฉยเลย1 2 3 4 5เปิดหลัง กระโดดงัดด้วย1 2โดดเอ้ย หลบไม่ทัน กดยา ฮอตหดทีนึง หลบ หลบ2 3 4 5หลบ หวดหลัง ปึ๊บ หลบ หลบ กระโดด กระโดดมาจริงด้วย1 2 3สั่นแขน ถึงหมดหลัง1 2หลบ เอ้า โอ้ไม่ทันหน้า1 2 3 4 5หัวหลัง1 2ใจเย็นเพื่อนนิดเดียว หมดยังหมดแรงยัง เอ้ยไม่เอาพิษไม่เอาพิษ ทำอะไรอะทำอะไรอะหลบก่อนนะหลบก่อนนะ กระโดดกระโดด กระโดดอ้าวโอ้กดกาไม่ติด นี่มัน ชักไม่ดีละ2 3 4 5เปิด โหด ไปแล้ว มือ สันแขน กดยาก่อน1 2 3 4 5โดดกดยา ไม่รีบไม่รีบ2โดด แบบนั้น ถอยถอยถอยหลบ หลบ กินยา เลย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  หลบ หลบ กระโดด ปึ๊บ หวด ถอยถอยหวดหวด หลบเทาะกาดกาด กาดเปิดหลัง ใส่ท่าก่อน สวดให้ยับ ให้ยับอุ้ยโอ้โห1ลบ กินยา กินยา กินยาเฮ้ยกาดกาดก่อน สั่นแขนหลบ กินยา กระโดด ตี1 2 3 4 5 6หัวทีนึง เยี่ยมเยี่ยม หัวทีนึง หัวทีนึงเฮ้ยหลบก่อน เฮ้ยทำอะไรอะ1 2 3ลบ ปั๊มยา หวด1 2 3 4 5เปิดหลัง ปื้อ เอ้ยบักบักบักเอาอะไรเนี่ยเอาแขนขาดเฉย ไปตายซะ ไปตายซะทีนะ เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้เมืองมุมนี้ สิวสิว โตโตโต เย้ย ในที่สุดก็จะได้ไปนอนสักที <laughs> อะไรใครมาอีกอย่าบอกนะมีเฟสสองอ่ะ ไม่นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้ามมาเลย นั่นแหละกระโดดรับกระสุนแทนแล้วด้วย กาตาโน่นี่อย่างนั้น เออ ไม่มาช่วยแต่แรกอะเจ๊ เก่งมากตบมือ เจ๊ไม่มาช่วยแต่แรก
Thank you.
ขอบคุณ
Not necessary, General.
ไม่จำเป็นหรอกผู้พัน
It's been my dream to fight side by side with the great General Khazan.
มันเป็นความ ฝันของฉันที่จะสู้ข้างคุณเจเนอเรลคาซาน
Everyone else thinks I'm a traitor.
ทุกคนคิดว่าฉันเป็นผู้ทรยศ
It doesn't matter what they think.
มันไม่สำคัญหรอกว่าคนอื่นคิดยังไงอ่ะ
You're a savior, not a traitor.
คุณคือผู้ช่วยเหลือไม่ใช่คนทรยศ